สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพอดแคสต์ปรัมปรา ช่องที่จะนำตำนานเล่าขานในอดีตมาเล่าสู่กันฟังครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาจำนิทานที่หลายคนรู้จักกันดีมาเล่าให้ฟังกันนะคะ นิทานปรัมปราที่ว่าก็คือเรื่องปลาบู่ทองค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวประมงคนหนึ่ง เขามีภรรยาสองคนซึ่งเป็นพี่น้องกัน คนแรกคือภรรยาหลวงชื่อคณิษฐา เป็นพี่สาวซึ่งหน้าตาจะสวยกว่า และมีลูกสาวที่น่ารักชื่อเอื้อย ส่วนภรรยาน้อยชื่อคณิษฐีเป็นน้องสาว มีลูกสาวสองคนคืออ้ายและอีครับ เอื้อยกับอ้ายนั้นหน้าตาจะคล้ายกัน
ชีวิตในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นเลยค่ะ แม้จะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ชีวิตของเอื้อยและแม่กลับทุกข์ระทม คณิตถีมีใจอิจฉาริษยาพี่สาวที่สวยกว่า จึงหาเรื่องใส่ร้ายต่างๆ กลั่นแกล้งสองแม่ลูกผู้น่าสงสารอยู่เสมอเธอใส่ความคณิษฐาจนสามีชาวประมงมีใจเอ็นเอียงไปทางคณิษฐี เขาทั้งรักทั้งหลงลูกของนาง แต่กลับทอดทิ้งและกดขี่คณิษฐาและเอื้อยเยี่ยงทาสในขณะที่ภรรยาน้อยและลูกๆของหล่อนกลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย
ในทุกๆเช้า ชาวประมงจะออกไปหาปลา โดยมีภรรยาทั้งสองผลัดกันพายเรือให้ อยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่โชคชะตาของครอบครัวนี้ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนั้นเป็นคราวของคณิษฐาที่ต้องพายเรือให้สามีหาปลา แต่ไม่ว่าจะเหวี่ยงแหไปกี่ครั้ง เขาก็ได้เพียงปลาบู่ทองตัวเดิมกลับมาซ้ำๆ จนเกิดความหงุดหงิดถึงขีดสุด
คณิษฐาเห็นปลาบู่ทองหน้าตาน่ารักจึงเอ่ยปากขอให้เอื้อยเลี้ยงเล่น แต่สามีกลับระเบิดโทสะออกมา เขาตบตีนางอย่างรุนแรง และผลักนางตกน้ำจนจมหายไป คณิษฐาเสียชีวิตในวันนั้นเองค่ะ
ช่างเป็นสามีที่ใจร้ายจริงๆนะครับ เมื่อเห็นว่าคณิษฐาจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว ชาวประมงจึงกลับบ้านตามลำพัง เมื่อเอื้อยเห็นพ่อกลับมาเพียงคนเดียว เธอจึงเอ่ยถามหาแม่ เขาโกหกว่าแม่ของเธอไปอยู่ใต้น้ำ อีกสามวันจึงจะกลับมา พร้อมขู่ว่าหากไม่หยุดร้องไห้แม่จะไม่กลับมาอีกเลย
เอื้อยผู้ไร้เดียงสาได้แต่โศกเศร้า เพราะเธอสัมผัสได้ว่าแม่ของเธอต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างแน่นอน ข่าวการหายตัวไปของคณิษฐาแพร่ออกไป แต่ไม่มีใครช่วยอะไรได้ นอกจากปลอบใจเด็กหญิงผู้น่าสงสาร เมื่อไม่มีแม่แล้ว เธอก็ยิ่งถูกแม่เลี้ยงและลูกกลั่นแกล้งหนักขึ้น ชีวิตของเอื้อยช่างน่าสงสารจริงๆค่ะ
หลังจากสิ้นใจ คณิษฐาก็ได้ไปเกิดเป็นปลาบู่ทอง โดยความรักและคิดถึงลูก นางจึงว่ายน้ำกลับมาที่ท่าน้ำหน้าบ้านทุกวัน เอื้อยมาเล่นที่ท่าน้ำและได้พบปลาบู่ทองตัวนั้น เมื่อแรกเห็นเธอรู้สึกผูกพันเป็นอย่างมาก และได้ทราบว่าเป็นแม่ของเธอที่กลับชาติมาเกิด เธอจึงแอบนำข้าวมาให้และพูดคุยปรับทุกข์กันเสมอ เป็นความสุขเล็กๆเพียงหนึ่งเดียวของเธอในตอนนั้น
แต่ความสุขนั้นก็สั้นเหลือเกินค่ะ เมื่ออ้ายลูกเลี้ยงใจร้ายแอบเห็นเข้าและนำเรื่องไปฟ้องแม่ของตน แม่เลี้ยงจอมโหดจึงวางแผนฆ่าปลาบู่ทองทันที พวกเขาวางแผนฆ่าปลาบู่ทองมาทำอาหารอย่างเลือดเย็น ส่วนเอื้อยถูกสั่งให้ไปเลี้ยงวัวในทุ่งนา ส่วนก้างก็โยนให้หมาให้แมวกินไม่เหลือชิ้นดี มีเพียงเกล็ดของปลาบู่ทองเท่านั้นที่ถูกโยนทิ้งไว้
เทวดาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เกิดความสงสาร จึงได้กระซิบบอกความจริงกับเอื้อย เอื้อยหัวใจแทบสลาย เธอได้นำเกล็ดปลาไปฝังในป่าพร้อมอธิษฐาน ขอให้แม่ได้เกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี และด้วยแรงอธิษฐานนั่นเองครับ ก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ณ ตรงนั้นได้มีต้นมะเขืองอกงามขึ้นมา
แต่เรื่องก็ซ้ำรอยเดิมค่ะ เอื้อยดูแลต้นมะเขือราวกับเป็นตัวแทนของแม่ แต่โชคร้ายก็ตามมาหลอหล่อน เมื่ออ้ายมาพบเข้าและไปฟ้องแม่ แม่ของนางก็สั่งให้ถอนต้นมะเขือทิ้ง ส่วนผลมะเขือก็ถูกนำไปกินจนหมด เหลือเพียงเมล็ดที่ทิ้งไว้
ทั้งแม่เลี้ยงและลูกเลี้ยง ซึ่งจริงๆ แล้วก็เป็นน้องสาวต่างแม่ของเธอช่างใจร้ายจริง แต่โชคยังดีสำหรับเอื้อย เทวดาที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เกิดความสงสาร จึงตั้งใจช่วยเหลือเธออีกครั้ง โดยบอกความจริงกับเอื้อย เมื่อเธอรู้เรื่องหัวใจเธอก็สลายอีกครั้ง
เอื้อยผู้สิ้นหวังจึงนำเมล็ดที่เหลือไปปลูกในป่าลึก และอธิษฐานเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้แม่เกิดเป็นต้นโพเงินโพทองอันงดงาม ซึ่งคำอธิษฐานนั้นก็เป็นจริงค่ะ
เวลาต่อมาพระเจ้าพรหมทัตเสด็จประพาสป่ามาพบต้นโพวิเศษเข้า ก็ทรงอยากได้ไปปลูกในวัง แต่ไม่มีใครสามารถขุดขึ้นมาได้เลย จนกระทั่งเอื้อยปรากฏตัวขึ้น ขออนุญาตจากดวงวิญญาณของแม่ก็สามารถถอนต้นโพขึ้นได้อย่างง่ายดาย
พระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้ฟังเรื่องราวของเอื้อยก็ทรงประทับใจในความดีและความกตัญญูของนาง จึงตัดสินพระทัยรับนางเป็นพระราชินี แต่ข่าวดีนี้กลับไปจุดไฟริษยาในใจของแม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงให้ลุกโชน พวกนางวางแผนชั่วร้ายอีกครั้ง โดยลวงเอื้อยกลับบ้านว่าพ่อป่วยหนักใกล้ตาย
และเอื้อยก็ตกหลุมพรางครับ เธอรีบกลับมาเยี่ยมบ้านทันที แม่เลี้ยงหลอกให้เธอไปอาบน้ำก่อนจะผลักลงในกระทะน้ำเดือดที่เธอเตรียมไว้ จนเอื้อยสิ้นใจ จากนั้นอ้ายก็สวมรอยเป็นราชินีกลับไปวังแทน แต่พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงรู้สึกถึงความผิดปกติ เพราะราชินีคนใหม่ดูกระด้างผิดกับเอื้อยคนเดิม ทั้งต้นโพเงินโพทองก็เริ่มเหี่ยวเฉาลง
ดวงวิญญาณของเอื้อยยังไม่ไปไหนค่ะ นางได้ไปเกิดเป็นนกแขกเต้า ด้วยความรักและห่วงใยในพระสวามี จึงบินกลับไปที่วัง เพื่อเล่าความจริงทั้งหมดให้พระราชาฟัง แต่ราชินีตัวปลอมรู้ทันเข้าเสียก่อน จึงสั่งให้จับนกไปฆ่าทำแกง โชคดีที่แม่ครัวผู้ใจดี และเทวดาประจำตัวช่วยให้นางหนีรอดไปได้
นกแขกเต้าผู้น่าสงสารได้ไปพบกับพระฤาษีในป่า ท่านจึงใช้ฤทธิ์ชุบชีวิตให้นางกลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง และรับไว้เป็นลูกบุญธรรม เอื้อยอยู่กับพระฤาษีอย่างคนไร้ชีวิตชีวา ดูเหงาหงอย พระฤาษีจึงวาดรูปเด็กชายขึ้นมา แล้วเสกให้มีชีวิต และตั้งชื่อลบขึ้นมา เพื่อให้เอื้อยได้เลี้ยงดูเป็นลูกชาย เพื่อจะได้คลายความเหงา
หลายปีผ่านไป ลบได้ถามถึงพ่อของตน เอื้อยจึงตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง ลบจึงอาสาเดินทางเข้าวัง เพื่อทูลความจริงให้พระราชาทรงทราบ โดยมีพวงมาลัยฝีมือของเอื้อยเป็นของแทนใจติดตัวไป
และแล้ววันที่ความจริงปรากฏก็มาถึงครับ พระเจ้าพรหมทัตทรงจำฝีมือร้อยมาลัยของราชินีของพระองค์ได้ทันที เมื่อลบเล่าเรื่องราวทั้งหมด พระองค์ทรงดีพระทัยอย่างยิ่ง ที่ได้รู้ว่าราชินีของพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ จึงรีบเสด็จไปรับเอื้อยกลับคืนสู่พระราชวัง
เมื่อแผนการแตก อ้ายผู้ปลอมเป็นราชินีก็หวาดกลัวความผิดจนดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย ส่วนแม่เลี้ยงและอีก็ถูกขับไล่ออกจากวังไปชดใช้กรรมของตน
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของปลาบู่ทองครับ เอื้อยและต้นโพเงินโพทองได้กลับมามีชีวิตที่สงบสุขในวัง เป็นนิทานที่สอนใจเราเสมอว่า
ความดีและความกตัญญูย่อมชนะทุกสิ่งเสมอค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ